ก็กลับมาอีกครั้งนะผมกับ Battle Tournament Metal Fight กัน แล้วครับ วันนี้เราจะมา Battle Metal Fight กันนะผม ซึ่งเบเบที่ผมจะมา Battle เนี่ย ก็คือเบเบ 4D ทั้งหมดที่เป็นเหล็ก 2 ชั้นนะ แต่ว่าไอ้พวกที่มันไม่ใช่เหล็ก 2 ชั้นผมจะไม่นับ แต่ว่าคือทุกคนมีแต่เยอะจัง คือ ผมจะมีคู่หนึ่งนะผมที่ ผมคิดว่าผมจำใจต้องเอาบาคุชินเบลเซบับอะ หรือไม่เอาบาคุชินเบลเซบับดีอ่ะเอาตัวอื่นก็ได้ <laughs> กลัวพัง อ่ะผมจะเอาโมคิรี่อโดบิทอะมาเป็น ตัว คู่ของแฟรงค์เลออนเบอร์นิ่งคอร์นะเพราะว่า มันไม่ผมมีแค่ตัวที่มีเหล็ก2ชั้น ผมมีแค่นี้ มา เราไปเริ่มกันเลยประเดิมด้วยคู่นี้ก่อนเลย <laughs> เออไม่นะ เจดจูปิเตอร์กับแฟกเลออน ไม่นะ ผมไม่ค่อยอยากเอาไปปะทะกันเลย ผมจะปรับแฟกเลออนเป็น defense นะ เพราะว่า กลัวเจดพังอะ ถ้าเจดพังคือผมมีตัวเดียวอะ โอเค ผมจะเล่นรอบละครั้งเดียวนะ เพื่อให้คลิปไม่ยาวเกินไป แต่มันก็ได้ยาวอยู่ดีแหละ อ้าว เลออนแพ้นะผมตัวโปรดผมไปแล้ว ตัวโปรดผมไปแล้ว เจดเข้ารอบต่อไป ไม่ค่อยอยากให้เข้าสักเท่าไหร่กว่า ต่อไป เอลดราโกเดสตรัคเตอร์โกอาร์มหรือ กับบิ๊กแบงเปกัสซัส เออ เอ้ย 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 เกือบออกบิ๊กแบง บิ๊กแบง เอ้า เออ น่าจะเสมอนะ แต่เห็นเอลดราโก้มันไหลได้นิดนึงอะ ให้ดีไหม เออ เอาใหม่ก็ได้ โอ้โห ท่านี้น่าจะยาว ที่คือผมเดี๋ยวนี้ทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นเบเบด ไอสนามเบสเตเดียมไวสแควร์ไทยของเรานะ เพราะว่าเริ่มจะพังแล้ว ผมก็กลัวพังเลยแหละ แต่ว่าก็นะ ก็ยังเอามาเล่นอยู่ แต่มันเป็นสนามที่ผมหวงจริงนั่นแหละ ผมเลยเอา VBK มาเล่น อ่ะ เอลดาโก้ตายเนาะผม โอเค เพกาซัสเข้ารอบพระเอกด้วยนะตัวนี้ ต่อไป เอลดราโก้เดสตรัคเตอร์ กับ แฟนทอมโมเลออน โมเลออนชนะชัวร์ เชื่อผมดิ โมเลออนชนะชัวร์มันโกง อ๋อฮะ ฮะ ฮะ ไม่จริงเอลดาโก้ ชนะโอไลออนฮะฮะฮะ มันชนะยังไงอ่ะมันชนะได้ไง เฮ้ย โกงโกงโคตรเลยตัวนี้ เอลดาโก้ destroy เอลดาโก้ destructor ชนะก็ดีแล้วตัวโปรดผมอีกตัวมันก็เป็นตัวโปรดผมอะต่อไปเอลดาโก้การ์เด้นกับบิส โอ้ย โกชุด เป็นสาย defense กับสาย เขาเรียกว่าอะไรนะ Attack Attack นิ่งๆ ทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้ โหน่าจะยาว แต่บิสเริ่มอ่อนแล้วบิสเริ่มอ่อนแรงแล้ว ยูนิคอร์นเริ่มอ่อนแรงแล้วบิสยูนิคอร์นผมยังไม่มีเฟสสักทีนะ เฮ้ยบิส แพ้เอลดาโก้ ถือว่าเอลดาโก้คือได้เข้ารอบต่อไป ต่อไปเอาคู่นี้เลยนะ แฟรงค์เนออนเบอร์นิ่งคลอกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ อารูบิส ลืมชื่อตลอดเลยผมเนี่ย เอาตก เอา เลออนเอาใหม่ เลออนผมเป็นอะไรไม่รู้ อันนี้ก็จะตั้งท่าจะตกอย่างเดียว มันชูดไม่แรงเอาใหม่ ถ้าครั้งนี้มันชูดพลาดอีกคือผมน่าจะหัวร้อน ผมขอ ปรับมุมกล้องนิดนึงนะ ให้ผมสามารถชูดได้สะดวกนะ ชูดได้สะดวกหน่อย ผมไม่ค่อยสะดวกเรื่องการชูดเลยแต่ถ้าเห็นขอโทษครับถ้าเห็นเท้าผมก็ ขออภัยเป็นอย่างสูงครับผมเพราะว่าผมต้องชูมุมนี้เนาะ อารูบิชนะแน่นอน ผมแฟงเรออนมันนิ่งคอเหล็กมันเบา เอาเสมอ อีกรอบ เอาอารูบิออก โอเคถือว่าให้แล้วกันนะให้เลออนชนะ โอเคก็มันลูกรักผมเลยเลออน ต่อไปคู่ต่อไปคู่แห่งความสูงครับผม แฟลชซาจิฮาริโอกับดูโอดีนะตัวนี้มันเคยเจอกันไปเมื่อทัวร์นาเมนต์เมื่อนานมาแล้วของผม เอา เอ้าไปนะดูโอกระเด็น มันไม่ค่อยแรงเลยอ่ะ ผมต้องชูดแบบอย่างเงี้ย อ่ะแบบนี้แรงแล้ว แฟตซาจิแพ้แน่ เฮ้ยไหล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  แฟตซาจิไม่รอด แฟตซาจิไม่รอด นั่นไงว่าละ ซาจิฮาริโอตกรอบนะผมดูโอเข้ารอบตัวเก่าผมนะเป็นเคยจำได้ว่า หัวเล่าไป โดย ดูโอยูเรนัสเคยเป็นตัวเป็นเบบีตัวแรกในชีวิตผมนะแต่ไม่ได้เป็น คอมโบนี้นะ คู่ต่อไปคิสซิกนัสกับควิสโคโต ควิสโคโตชนะชัวร์ เฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ยดูโอลัชเชอร์ของผมเนี่ย ไม่รู้มันเป็นอะไรนักหนาในช่วงนี้ เริ่มไม่ดีแล้วดูโอลัชเชอร์ผมอะ มันเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ แต่ผมก็พยายามปรับนะ เควสโคโตอย่าทำให้พ่อขายได้ลูก เฮ้ยเควสโคโตเควสโคโต เควสโคโตแพ้โอ้โด คิสติ้งนัสเข้ารอบ อยากรู้จริงๆว่าใครจะเป็นหนึ่งใน คนสุดท้ายในทัวร์ต่อไป วิงเบกซัสกับเดียโบรนิงซิส มา เฮ้ยวิงวนวิงเบกซัสวน เดียโบรแพ้ครับผมเดียโบรโดนตบตายไปแล้ว วิงเข้ารอบอ่ะเข้าสู่รอบต่อไป อ่ะประมาณนี้คู่ต่อไป คือมันมีอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าโชคร้ายที่ผมจับมันได้ <laughs> เอลดาโก้ดิซักเตอร์กับ เจจูปิเตอร์ กูเจพัง <laughs> โอเคคู่แรกผมจะเอาเป็นนี่กันนะเหมือนโชคชะตาภารกิจที่ผมสุ่มมาได้ เอลดาโก้การเดียนกับ วิงเปกัสซัส คือมันเป็นแบบคู่ในมังงะเลย เหมือนกันเลยอ่ะ โหชุด เอ้ยเอ้ยโดน ลมการเดียนเหมือนโดนต่อยรัวๆโอ้โหการเดียนอ่อนแรงละ โอ้โหโดนตีไม่กี่ทีอ่อนแรงซะแล้ว อ้าวการเดียนตาย เควินเข้ารอบ ต่อไปเอาเป็น เลออนเบอร์นิ่งคลอกับเปกาซัส ว่านะโค้ชเชื่อเปล่าว่าในทัวร์นาเมนต์อะ คือผมเคยเล่นทัวร์นาเมนต์นอกกล้องหลายรอบแล้ว แล้วคือบิ๊กแบงเปกาซัสมันชนะหลายทัวร์นาเมนต์เลย ผมคิดว่าบิ๊กแบงเปกาซัสชนะทัวร์นาเมนต์นี้แน่นอน โอเค รอ แฟงเลออนเบอร์นิ่งคลอนี่ผมก็เคยสี่รอบเหมือนกันนะ มันเป็นเวสี เดี๋ยวขอ RIP กับ ลอนเชอร์สติงของบูซ้าย พัง <laughs> สมองหักไปแล้ว เอ้ยเปกาซัสหลุมต่อ เปกาซัสเข้ารอบต่อไป ดูโอยูเรนัสกับคริสตินัส คริสซินัสนะ เบเบดหงกับเบเบด นาฬิกา จะชนะ เอ้า คริสซินัสออก เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยปั่นนิ้วอู้คริสซินัสโดนตีออกทันทีนะผม อ๋อไม่เข้ากล้องโดนตีออกทันทีเลยนะ โอเคดูเข้ารอบ คนสุดท้าย เห็นหน้าผมก็ขอโทษด้วย เดสทอยกับ จูปิเตอร์ ชนะให้ได้นะลูกจูปิเตอร์ไม่ใช่ดิเดสทอยชนะให้ได้นะลูก ลูกรักผมด้วยเดสทอยไม่ <laughs> นบ <laughs> เดสทอยแพ้เจ็ด โอ้ไม่เจ็ดเข้ารอบ no โอเค กดก็คือกดมาสุ่มกันเลยโอเคเหลือแค่นี้ละ อ่ะเอาคู่นี้ก่อนแล้วกันผมลุ้นอะเปกาซัสกับเจดอะ ขอให้ เจดชนะคราวนี้ผมขอให้เจดชนะ เจดเหมือนมันจะสแลชตายนะ แบบสามอู้ เจดแพ้อู้ โอ้ ผมขนลุกเลยเมื่อกี้โอ้ บอลหลุดไหมวะ ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดบอลไม่หลุด ไม่พังบอล ไม่พัง โอเค เปกาซัสเข้ารอบขอบคุณมากเปกาซัสที่ทำให้เจดไม่โดน แต่อย่างน้อยผมก็อยากให้เจดชนะใจลึกๆต่อไปดูโอกับ วิง โอเค โอ้ดูโอมันด้วยความที่มันสูงไงมันก็โดนแซะ เอ้าดูโอแพ้ โอเคดูโอเข้ารอบสุ่มไม่ต้องละ เปกาซัสกับ ดูโอยูเรนัส มา รอบตัดสิน ไปเลยดูโอยูเรนัสและเปกาซัส โอ้ ดูโอโดนตีทันทีนะผมแต่ผมจะเอากติกาแบบใหม่นะ ถ้าตัวไหนที่ถึงรอบ final น่ะผมจะ แข่ง3คะแนนตอนนี้เปกาซัสได้2คะแนนไม่ใช่เปกาซัสได้1คะแนนละ อีก2คะแนนนะเปกาซัส โอ้ อันนี้ผมช่วยพลาดเองแหละ อันนี้ผมช่วยพลาดเอง เอาใหม่ เอ้ยดูโอแพ้ว่ะ เปกาซัสได้2คะแนนแล้วนะ เดี๋ยวว่าผมว่าเปกาซัสชนะแน่เลย ดูโอ <laughs> ไปดูโอตายแล้วผมเปกาซัสชนะ ในทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้ ก็จบด้วยการที่เอาเบ ทุกตัวที่อยู่ในทัวร์นาเมนต์นี้ มารวมกัน ทั้งหมด นะครับผม เปกาซัสอยู่จุดสูงสุด โอเค คลิปนี้13นาทีแล้ว ใกล้14แล้วด้วยขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆไว้เจอกันครับ